Arome starts recording.
สวัสดีครับ 3 นาทีกับความรู้เรื่องประกันภัยรถยนต์นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์ ในการทำประกันภัยป.1 ป.2 บวกป.3 บวกป.3 นะครับ สิทธิสำคัญประการหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำประกันภัยรถยนต์นะครับ ก็คือเงินประกันตัวผู้ขับขี่ เงินประกันตัวผู้ขับขี่ในกรณีเราตกเป็น ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาคดีขับรถชนคดีขับรถโดยประมาทนะครับ แน่นอนครับว่า เราขับรถทุกวันบนถนนนะครับ เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเราใช้รถใช้ถนน นะครับ สิ่งที่เราไม่ได้ คาดเดาไว้ล่วงหน้านะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ แต่ในกรณีที่เรา เป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายประมาทนะครับ ขับรถชนนะครับ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือถึงแก่ความตายนะครับ ก็จะตกเป็นผู้ต้องหา หรือจำเลยในคดีอาญาขับรถชนหรือขับรถ โดยประมาทนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับ อาจจะถูกควบคุมตัวนะครับ จะต้องใช้ เงินในการประกันตัวผู้ขับขี่ ประกันตัวเรากรณีเราขับรถโดยประมาท การประกันตัวในคดีดังกล่าวนี้นะครับก็หลักหมื่นหลักแสนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำประกันไว้นะครับแน่นอนครับว่าเราต้องไปหาเงินสดหรือหลักประกันอื่นๆนะครับมาใช้ในการประกันตัวนะครับ ซึ่งก็จะเกิดความเดือดร้อน ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรามาอุดรอยรั่วทางการเงินด้วยการสร้างหลักประกันภัย นะครับ ด้วยแผนประกันภัยที่ผมพูดดังกล่าวนี้นะครับ เราจ่ายเบี้ยเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่การคุ้มครองนอกจากคุ้มครอง อื่นๆแล้วนะครับการประกันตัวผู้ขับขี่นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งสิทธิประโยชน์นะครับสำคัญอีกประการหนึ่งในการที่เราได้ ทำประกันภัยรถยนต์ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาอุดรอยรั่วทางการเงิน สร้างหลักประกันด้วยแผนประกันภัยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้